มันหมายความว่าไงเนี่ย ไอ้ที่เธอพยักหน้าตอบตกลง แต่เธอกลับอยากจะปฏิเสธแบบนี้น่ะ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ในเมื่อเธอไม่ได้อยากจะให้ฉันไป แต่เธอก็ดันมาบอกว่าให้ฉันไปไกลๆซะงั้น เธอจะเอายังไงกันแน่ คืออะไรเนี่ย มาบอกว่าเราไม่มีเวลาแล้วเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย เธอหมายความว่ายังไงกัน รีบๆตัดสินใจสักทีเถอะว่าจะเอายังไงกันแน่ เหมือนกับว่าเธอไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลย พยายามจะตามเธอให้ทัน ฟังเสียงหัวใจเธอดูสิ ฉันดูไม่ออกเลยว่าเธอทุกข์รู้สึกอยู่กันแน่ ไม่อยากให้เราต้องจบกันแบบนี้อะ แล้วฉันควรจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ ตอนแรกก็บอกจะไปซ้าย อยู่ดีๆก็หักโค้งไปขวาเฉย อยากจะทะเลาะกันทั้งวัน แล้วก็แซวกันทั้งคืน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เธอน่ะ ฉันละอยากจะรู้จริงๆมันหมายความว่าไงเนี่ย ไอ้ที่เธอพยักหน้าตอบตกลง แต่เธอกลับอยากจะปฏิเสธแบบนี้น่ะ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ในเมื่อเธอไม่ได้อยากจะให้ฉันไป แต่เธอก็ดันมาบอกว่าให้ฉันไปไกลๆซะงั้น เธอจะเอายังไงกันแน่ คืออะไรเนี่ย มาบอกว่าเราไม่มีเวลาแล้วเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย เธอหมายความว่ายังไงกัน รีบๆตัดสินใจสักทีเถอะว่าจะเอายังไงกันแน่ เธอคอยแต่จะกันท่า เวลาที่ฉันออกไปไหนมาไหน พยายามจะประนีประนอมแล้วนะ แต่ฉันก็ไม่เคยชนะเธอได้เลย เธออยากจะเข้าประเด็น แต่ก็เอาแต่เทศนาอะไรก็ไม่รู้ เธอเอาใจฉันไป ไม่ปล่อยให้มันจบลงแบบนี้หรอก ตอนแรกก็บอกจะไปซ้าย อยู่ดีๆก็หักโค้งไปขวาเฉย อยากจะทะเลาะกันทั้งวัน แล้วก็แซวกันทั้งคืน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เธอน่ะ ฉันละอยากจะรู้จริงๆมันหมายความว่าไงเนี่ย ไอ้ที่เธอพยักหน้าตอบตกลง แต่เธอกลับอยากจะปฏิเสธแบบนี้น่ะ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ในเมื่อเธอไม่ได้อยากจะให้ฉันไป แต่เธอก็ดันมาบอกว่าให้ฉันไปไกลๆซะงั้น เธอจะเอายังไงกันแน่ ฉันอยากจะรู้จริงๆคืออะไรเนี่ย มาบอกว่าเราไม่มีเวลาแล้วเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย ที่รัก เธอหมายความว่ายังไงกัน รีบๆตัดสินใจสักทีเถอะว่าจะเอายังไงกันแน่ นี่มันเป็นเรื่องระหว่างเราที่รัก ไอ้ที่เธอพยักหน้าตอบตกลง แต่เธอกลับอยากจะปฏิเสธแบบนี้น่ะ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ดูสับสนจังเลยนะ ที่รัก ในเมื่อเธอไม่ได้อยากจะให้ฉันไป แต่เธอก็เป็นมาบอกว่าให้ฉันไปไกลๆซะงั้น เธอจะเอายังไงกันแน่ พูดมาตรงๆเลยดีกว่า คืออะไรเนี่ย บอกฉันหน่อยสิ มาบอกว่าเราไม่มีเวลาแล้วเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย บอกฉันหน่อยสิ เธอหมายความว่ายังไงกัน รีบๆตัดสินใจสักทีเถอะว่าจะเอายังไงกันแน่